เช้านี้เช้า ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศ หกสี่ นะคะ คุณแม่ติดกระเบื้องตรงนี้ตรงที่นั่งซักผ้านี่ค่ะ มันจะได้ดูแลความสะอาดง่าย มัน ฝนตกสาดใส่มันเป็นตะไคร่น้ำขัดก็ลำบาก ขัดก็ยาก เริ่มลงมือทำมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภา เนี่ย อีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วค่ะ น้ำบุญให้ทุกคนที่ได้ดูนะคะ ได้บุญด้วยกันนะ คุณแม่อุทิศแรงกายถวาย สร้างอุปกรณ์ถวายพระพุทธเจ้าค่ะ คนปูนก่อนค่ะ คนปูนก็คนเอง <coughs> ยาแนวก็ยาเอง แต่ให้เขาขนอุปกรณ์มาให้ขนทรายขนปูนมาให้เมื่อวันพระที่สิบเก้า ทำงานแล้วนะคะ น้องแพรซื้อขากล้องมาให้ ก็ไม่ยากนะ ก็ลองผิดลองถูกจนเหนื่อยแอดแลดเลย หัดทำแรกๆจะร้องไห้ตายแล้วคุณแม่ หน้างานออกมาไม่โอเค นี่ค่ะ ไปนั่งดูช่างเขาทำ ตอนช่างเขาติดกระเบื้องศาลาผู้หญิง คุณแม่อยากถวายแรงกาย แด่คุณพระรัตนตรัยค่ะ นายช่างเขาไม่ได้เป็นช่างมาแต่ในท้องพ่อท้องแม่นะ ทุกอย่าง เรียนรู้กันได้ พระพุทธเจ้าบอกทุกอย่างฝึกได้ ถ้าเราจะฝึก ถ้าเราจะ เรียนรู้ใส่ใจ คุณแม่เข้ามหาลัยชีวิตอะ ตอนนี้ยังเรียนไม่จบเลยเนี่ย เรียนอยู่ตลอดกาล มหาลัยชีวิตค่ะ ไปไหนมาไหนสังเกตสังกา เอาภูมิปัญญาให้ตัวเอง อันไหนช่วยตนได้ช่วยก่อน พระพุทธเจ้าบอกอัตตาเหตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ถ้ามันเหนือบากว่าแรงแล้วค่อยเรียก อยากสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเองอะ ทำตัวเองให้มีคุณค่าบ้าง อีกอย่างได้ประหยัดเงินส่วนหนึ่ง ค่าแรงสร้างไว้เป็น ซื้อหินดินทรายถวายพุทธเจ้าประหยัดเงินพระศาสนาไปในตัวด้วย แล้วก็เอาหลอดน้ำนี่วัดระดับดู ถ้าจะให้น้ำไหลลงมาข้างล่างก็ให้ลูกน้ำในวิ่งขึ้นข้างบน ถ้ามันไม่วิ่งขึ้นก็กระเตาะทางนี้ให้มันลงไปอีก เวลาล้างก็ให้น้ำไหลผ่านลงมาช่วงล่างให้หมด ก็โอเคแล้วแผ่นเนี่ยใช่ไหมได้แล้วค่ะ ต่อไปก็เอาแผ่นใหม่ เนี่ย เนี่ยหน้างานคุณแม่ทำเมื่อวาน เนี่ย คุณแม่ทำเมื่อวานเนี่ยค่ะ ติด ติดฝานี่เองด้วยเนี่ยติดติดกันอันนั้นน่ะ กันเปื้อน เนี่ย คุณแม่ก็ติดเองใส่กรอบเอง ดูแล้วก็สะอาดตาเนี่ยเดินผ่านห้องน้ำ ทำความสะอาดก็ง่าย ไม่งั้นฝนตกสาดแล้วมันเป็นตะไคร่น้ำ ประหยัดค่าแรงจ้าง ประหยัดเงินศาสนาไปในตัวค่ะ และเราก็ได้ถวายแรงกาย แด่พระรัตนตรัยด้วย ถ้ามันกระต๊อบไม่ไปก็ปาดปูนข้างๆนี่ออก